สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม
เออ
อ่าโฟกทีวีอ่ะ
FolkChannelTH นะครับ
<laughs> กูยังโฟกคุงอยู่เรื่อยเนี่ย
ไอ้นี่ก็เปลี่ยนชื่อช่องบ่อย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะมานี้เรากลับ เล่นโกนะฮะ
พูดจากหายเราไปแสนนาน
แลน
ใครอ่ะว่า
มึงหน้านี่เลยเว้ยเลน ไอ้หน้า
<laughs> เอ้ยหน้าเหมือนคนถือเลยว่ะ
นี่คือหน้า
อ้าวเงียบเลย
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปละ
อย่ากลับมานะอย่ากลับมานะอย่ากลับมานะ
กูพูดเล่นไอ้ถัดกูพูดเล่นเฮ้ยไปทำกันสิ
ไปแล้ววันนี้
ลงถ้ำแล้วนี้ลงถ้ำ
ลงถ้ำกันดีกว่า
ลงถ้ำลงถ้ำลงถ้ำ นี่เลยมันมีถ้ำใกล้บ้านอ่ะมันมี
ถ้ำนี้เหรอ
อ่าเตรียม resource หรือทรัพยากรหรือยังครับ เตรียมแล้วนะฮะ
ทำไมอยู่ดีคุณพูดภาษาอังกฤษครับ
ฮะไม่รู้อยู่ดีๆมันนึกออกก็เลยพูดซะเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เวทไอ้เวท
เฮ้ย
ไอ้เวท
โอ้ไอไอเวทกับไอเพนนี่ว่ะสอง
อุ้ย
ไอ้เวท
ตัวเลย
สองตัวเลยสองตัวเลย
เฮ้ยไอ้เวทไกลเพนเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนมีคนเรียก
ต้องล่าอย่างนี้ต้องล่า
ไอ้หวัดดีเพน
เอ้าสวัสดีครับพี่โอ้ไม่น่า
เพนมึงตายไอ้ควาย
อ้าว
นะวันนี้เรามีสาว
กูบอก
แสนสวยนะฮะแต่เขาปิดไมค์ไปแล้วนะฮะไม่พูด
โอ้ย
เฮ้ย กระต่ายหายกระต่ายหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
นี่
ไม่ได้ยิงหนูเล่น
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเสียงน่ารักไหมท่านผู้ชม
อย่าให้รู้นะใครถึงมาให้อย่าให้รู้นะ
เอ้า
อย่าให้รู้นะว่าใครมันเป็นบ้าอยู่ตอนนี้
ไอ้โฟกกูว่าแถวนี้มันต้องมีคนป่าแน่เลยเว้ย
แต่
กูเห็นไอ้เฮียเวทแล้วเดี๋ยวไปล่าไอ้เฮียเวทแป๊บ
<laughs>
ไอ้เวท
พี่ไงแบบโดนป้ายมาเลยอ่ะ
พี่เล่นครับผมอยากลงถ้ำแต่ผมรู้สึกว่าลงไปเราจะไม่รอดกันทั้งหมด
แป๊บเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมันขอล่าไอ้เฮียเวทโอ้ไม่ล่าแล้วไอ้ไป
มีใครเชื่อผมมั้งว่ามันจะไม่รอดกันสักคน
ไอ้เน่เดี๋ยวระดับสุภาพบุรุษเลิศชายมึงรู้จักคำว่าเลิศชายเปล่าไอ้โฟก
ปร ปรมาจารย์
อ๋อที่ไปตายตลอด
เฮ้ยมึงดูเดี๋ยวครั้งนี้ไม่ตายเดี๋ยวกู กูหมั่นไส้
ขอเป็นจริงเหอะ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปผมนะครับจะรู้เลยว่าตายครับ
ไส้ หมั่นไส้ไอ้สัตว์หมั่นไส้อย่าขโมยกู โฟกทำไมโฟกเร็วอย่างนี้ล่ะโฟก ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย
ว่าแค่เนี้ย
ไปไปลงเลยอย่างนี้ต้องลงแล้วล่ะอย่างนี้ต้อง
เราต้องให้พรานป่าเขานำครับผม
ลงเลยลงเลย
พี่เลนครับ
ว่า
ปะลงถ้ำดีกว่าพรานเขาลงไปแล้ว
เลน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 เร็วเลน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 
พี่เลน
กำลังปรุงกำลังปรุงสมุนไพรอยู่กันเลย
เสียง
ไอ้นี่เรื่องสมุนไพรไว้ใจพี่เลนนะครับ
เสียงเสียงเสียง เสียง เฮ้ยโฟก
ว่า
มึงฟังเพนเทคครับท่านผู้ชมครับดีที่สุดนะฮะ
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
ขายของ
เหมือนขายของว่ะเย่
ขายของ
ขายเก่งนะเราอ่ะ
กูว่ากูลงมากูเจอตัวเหี้ยอะไรแน่เลย
ไม่
เออเลนลงไปเลยเลนลงไป <laughs> เลนมีอะไรมีอะไรผิดปกติปะ
เออ
ต้องให้เจ้าของช่อง
<laughs>
เออโฟกเป็นเจ้าของช่องมามาโฟกลงมา
หนูว่ามีอย่างหนึ่งที่ผิดปกตินะเว้ย
อะไรครับ
ไอ้ว่าเสียงอะไร
เออมีคนคนหนึ่งเงียบน้อยแบบพูดน้อยลงมากๆอะพี่
โอ้เด็กเปรต
ไม่เป็นเด็กมันเยอะจังอ่ะ
อุ้ย
ขอโทษนะครับ
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
พร้อมพร้อมพร้อมนี่เดี๋ยวดูสุภาพบุรุษลงมาแล้วไปแล้วลงมา
แล้วเราจะเราเราจะใช้มุมมุมโดรนนะครับผม
เฮ้ย
อุ้ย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 
กูได้ยินเสียงเหมือนจะเป็นอี ไม่นะ
อืม
โฟดินเหมือนกูไหม
ได้ยินเพราะกูไม่ลงนี่ไงโอ้นั่นไงหลายขาเลยแหละ
ไหนวะ
ต้มยำ
อุ้ยเลนแมงมุม
อุ้ยเหี้ย ไอ้พดเลือกกูไม่มีไอ้พด
ไอ้สัตว์ตาย
ปลาปลานั่นดิ
ตายซะ
ระเบิดขวดอะ
ไอ้เด็ก
ผมว่า
กูโดนแล้ว
โอ้โหตายกูตายกู
เลนกูรักมึงเลนกูรักมึงเลนกูรักมึง
ตาย บอกเลยทำไมมันต้องมีมามุงในตอนนี้ด้วยล่ะ
เยอะ อุ้ย เยอะ
กูว่าแล้วทำไมถ้ำนี้กูไม่อยากลง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่โอ้โห ทำไงเดี๋ยวฟอก
มีระเบิดว่าถ้ามีระเบิดก็ปา
ทำอะไรอะพ่อ
เลนเลนอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวกูลงไปชุบเลนแป๊บนึง
อ่า
กูหาวิธีกูต้องหาวิธีที่ แบบนั้นนะ เฮ้ยติด ไม่
ทุกคนครับดูอะไรสิครับ ผมโคตรเกลียดตัวนี้เลย
ความหลุดนะครับทุกคน นี่มาแล้วโมโลตอฟมาแล้วโมโล
ปามาเลยปาขึ้นเลยปามาเลย
มันเล็งมันเล็งโฟกอยู่ว่ะมันเล็งไอ้ที่เลนอยู่เลนกูขอ
ปาไปเถอะ ว้าว
โอ้โหไอ้ที่ไม่โดน
มันจุกหลบอ่ะ
ตาย
มันไม่จุกโฟกกูโง่เอง
เราเราจะไม่ลงไปนะครับเราจะให้เพื่อนจัดการนะครับทุกคน
เฮ้ย เลนเลนให้เขาอยู่เลนเขาอยู่งั้นกูจะเดินเข้าไปตีแล้วกันนะ ตายซะไอ้สัส
เออนั่นแหละจบ
มันมาเลงกูแล้ว ผมระวังนะพก
เออได้แล้ว
ตายซะไอ้สัส
ได้แล้ว
กูไม่ใช่เลนก่อนเลนชุบแล้วใช้ยาเลยนะ
อ่ะ ดีนะเอาสมุนไพรมา
มืดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมแป๊บแป๊บแป๊บ
ลงไปนอนอีกรอบ
ไม่นะ
ไอ้กูตายแล้วไอ้เลน
ลงไปนอนอีกรอบ
มาแล้ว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 ติดติดไป
เอาเฮียไม่ได้จะขึ้นนี่
พบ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 
หน้าจอเทาลง
โอ้ยโอ้ยเจ้าเท้าเอือนอน
ไม่นะ
ทำไมลงเราลงผิดถ้ำกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ผิดไม่ผิดโฟกสู้ๆโฟก
ขึ้นแหละ
โฟกสู้ๆ
ไปกดโดนปุ่ม E ตลอดเลยกู
โฟกสู้ๆนะโฟกนะ
ไม่ไหวอะครับ
มันกี่ตัว
งั้นเดี๋ยวเอางี้เอางี้แลนเดี๋ยวกูยอมตายไปเดี๋ยวกูไปเอาของ มีตัวเดียวมีตัวเดียวแต่มันแรงเยอะ
เยอะดิ
ถ้าเลือดหมด โฟกรออยู่บนนั้นแหละเดี๋ยวพี่ลงไป
ไอตัวนี้ฆ่าไม่ได้ใช่ไหม
ได้
ฆ่าได้
นี่เดี๋ยวพานโบกกำลังเก็บของรู้สึกจะมีคนในดิสเงียบหมดเลย
ทุกคนเงียบหมดเลย
ใช่
บิวครับ
ใช่ดีก็เงียบ
โอ้ยแล้ว
อย่า
ไม่
มันตายละ
เอาเรื่องอย่าเอาเรื่องที่พี่กรีดวันนี้ไปบอกใคร
ไม่ทันแล้วอัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ไม่นะ
มันมีหลักฐานอยู่ในคลิปครับ
เอ้ยไม่เป็นไรมันเป็นแค่การแสดงนะฮะการแสดง
อ๋อโอเค
ง่วงพี่บอบบี้จะพูดอะไรบอบบี้ก็พูดไปเลยแล้วมอง ประมวลผลแล้วด้วย
บิว แล้วนอนตอนไหนอะบิวอะ
มันก็นอนตอนที่บิวนอนอ่ะ
โอเค เข้าใจนะ
โอเคครับขอโทษ
เข้าใจเข้าใจนะพี่เข้าใจนะเข้าใจนะ
โอเคผมขอโทษครับโอเคครับผมไม่ถามแล้ว
เฮ้ยมัน
บางที
ต่อไป
เป็นจริงเว้ยพี่แล้วพี่จะให้น้องนอนตอนไหน
พี่ก็ไอ้นั่นเรื่อง เออพี่พี่เข้าใจยัง บางทีพี่ก็ต้องหัดเข้าใจบ้างนะพี่
ทำไมมันมืดจังวะ
ใช่
พี่เล่นผมย่างเนื้อเนื้อไอเว็บไว้นะ
เข้าใจนะพี่
พี่พี่หนูว่าเนื้อคนอื่นก็ดีนะที่เว็บเขามาอยู่ในดีสอ่ะ
โอ้
นั่นแหละ คนที่ไปอยู่ในดิสมันจะกลายเป็นชื่อในนี้แหละหนู
อ๋อ
พี่เล่นแล้ว
เพราะฉะ
แบบ
เลือกได้
เพราะฉะนั้น
เช่น
แล้วเพิ่มเลือดได้
ต้องเพราะฉะนั้น
เช่นเนื้อพี่เพชรอ่ะเอออะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือ
เอ้า กูพูดไปแล้ว
กูอยู่กูอยู่
เหรอ
อ้าว ใช่เหรอ
เอ้ยศพตาแข้งไงพี่จำไม่ได้พี่ศพตาแข้ง
พี่เล่น นี่ไง พี่เล่น มา มากินเด็ก
หึ
ใช่เหรอวะ
ไม่มั้ง
กินเลย เพิ่มอาหารให้เต็ม
อ้าวอาจจะอาจจะไม่
เต็มหมดแล้ว
พอมันตายเหรอ
ฮะ มันตายแล้ว
ไม่ตาย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
บอกแล้วมันต้องมีผู้เสียสละเลนมึงเห็นไหม
เนี่ยเขาบอกว่าครั้งนี้
ไอสัตว์ ครับ
เขาบอกว่า part นี้จะไม่ตาย เป็นไงล่ะ สมคำพูด
อ้าว
เรียบร้อย
ถ้ากูไม่ตายมึงก็ฆ่าไม่ได้มองเห็นไหม
เหรอ
มันต้องมีผู้เสียสละ
ปลอม
ไม่เชื่อ ไม่จริง
ไอสัตว์โดนอะไรนะโดนตบทีเดียวนอนไปเลย
มาอย่างเท่กลับอย่างหมอ
เออ
เหี้ย มืดตกใจ
นี่อะไรวะเนี่ยศพอะไรเต็มไปหมดเลย
เด็กเวรไง เด็กเวร
เด็กมันเยอะ
กำลังกำลังลงไปแล้วกำลังลงไปแล้ว อุ้ยคนป่าวิ่งเต็มบ้านเราเลยโฟกกูจะไม่สนใจกันกูจะรีบวิ่งลงไปข้างล่าง
พี่เรนครับ
ว่า
กูมองอะไรไม่เห็นเลย กูไม่มี ไม่มีผ้าไว้พันนั่นเลย
เฮ้ย โอ้ขวดน้ำ
ไหน
นี่นี่ที่กูยืน
เลือกกระตุก
ไอ้บอสมันลงมาจากถ้ำไงลงมาถ้ำ
มันลงมันมันมันโหลดมันคือโหลด
เฮ้ย ขวดน้ำ
มันไม่ขวดน้ำมันก็คือกระป๋องน้ำ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย กระป๋องน้ำเรียกขวดน้ำ กูเมาแล้วกู
เพิ่มมา
ถ้ำนี้มันถ้ำไหนวะโฟก
ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน
ไม่โพสอ่ะ
พี่เลน กู กูว่ามันเราไม่สมควรรีบไปนะ
โดนไป
ไม่มีอุปพี่เลนมีผ้าให้สักผืนไหม มันมืดมาก
มีอยู่สองมีอยู่สองผืนอ่ะ
ข้าวเหลือแค่สิบเจ็ดว่ะฟกอันนี้อ่ะเดี๋ยว
ทำเป็นคบเพลิงดิ มันมืดเกินเรามองไม่เห็น พี่โบ๊ท
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สำสำรวจช่องอื่นแล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถ้ำนี้แบบว่าที่มันไปเอา ไอ้ไม่ใช่ที่มันไปเอาคาตาน่า
ไม่รู้ไม่มั่นใจ ไม่คานาน่าก็นั่นน่ะ
ฟอกตรงนี้ตรงนี้มีมีศพ
ที่ดำน้ำเหรอสกูเบอร์
ไอ้ฟอกกูว่าใช่เหรอฟอกตอนนั้นฟอกฟอกกลับมาหากูก่อนฟอกเชือก
คือไม่มั่นใจไง ตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูขอดูก่อนว่ามันกูว่ามันต้องใช่เว้ยว่าถ้ำนี้มันต้องไปคาตาน่าเว้ย
ผมมัน
หรือเปล่าวะ
ถ้าเป็นคานาน่าเราจะเจอบอส
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวสีขาวๆ
ก็ก็ก็ตัวเมื่อกี้มันก็บอสไม่ใช่เหรอ
ไม่บอสตัวสีขาวๆ
เออ
สูงๆ
สูงขนาดเนี้ย
ใช่จริงเลยฟอกถ้ำนี้มาคาตาน่า
กูได้ผ้า
ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวกูออกไปไหนเนี่ยแป๊บนึงนะกูกำลังออกไปอยู่
หลุม หลุมดำมันอะ
เฮ้ย เฮ้ยฟอกจะพูดงั้นสิ อ้าวสวัสดีไอเลนมึงตามกูมาด้วยเหรอเนี่ย
ตามมาหมดเลยเลยแหละ
ตามหมด
เฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูมองไม่เห็นอีกแล้วอันนี้มันดับมันชื้น
ตาตาไม่ดี
มันสว่างเหรอวะ
อันนั้นทางออกปะ ใช่ปะทางที่เราขึ้นกันมานี่คือทางออกปะ
เออถ้ำคานาน่า ด้านซ้ายเป็นคานาน่าเปล่าวะ
ใช่ไหม เราเช็คดูดิ
แต่มีเพื่อนมาไม่หวังดี
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูลงไปจัดการให้กูมีไฟไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
พี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นถ้ำขนาดนั้น
เดา
แค่สันนิษฐาน
ไม่ได้ตีใครเลย
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง ทุกอย่างเป็นไปได้ตามกฎของฟิสิกส์ ไม่ใช่
โอ้มันวิ่งไปหาที่น้ำหมดเลยอ่ะ
มันง้างนานจังวะ
เฮ้ยไอ้ถ้ำนี้มันเป็นถ้ำชุดดำน้ำนี่หว่าโฟ
ไม่มั่นใจ
ใช่ผมบอกน่าจะใช่สกูเปอร์เปล่า
ใช่อันนี้ชุดดำน้ำโฟก
เอาสรุปจะไง
เฮ้ย ตรงนี้มีทางลงต่ออีก
ใช่ชุดดำน้ำกูจำได้ละ
ตรงนี้มีทางปีนเชือกลง
เออนั่นแหละลงไปนั่นก็ชุดดำน้ำมันแหละโฟก
โอ้ มีตังค์เว้ย แต่อยู่บนเกาะนี้ก็ไม่ต้องใช้หรอก
เฮ้ย หาไฟฉายหาไฟฉายมันมีไฟฉายอยู่คำนี้แหละ
สักที่หนึ่งอะ สักที่หนึ่งในถ้ำเนี่ย
ตรงนี้เป็นผ้าโฟกอ่า
ตรงนี้ไปไหนวะ ไม่มั่นใจ โอ้โหทาง
ไอ้นี่ไปไหนวะเฮ้ยทำกว้างนะ
ทาง ทางแยกสามทางอะ
ผมมาทางกูก่อนมา
ทางพี่โบ๊ทก่อนใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าคันนั้นน่ะมันต้องไปทางขวาไม่กี่วะ
ดูนี่มันอัปเดตใหม่กูไม่รู้เส้นทางจำเส้นทางไม่ได้
อ๋อใช่เหรออัปเดตใหม่แล้วมันเปลี่ยนเส้นทาง
ใช่เส้นทางมันจะอัปเดตเรื่อย
เฮียตกใจเฮียเก้าอี้บิน เกือบเกือบ
ๆเอออันนี้
เก้าอี้บิน
ได้กรีดแล้วกูเกือบได้กรีดแล้วกู ฟาร์ม
อันนี้ไปไหนวะ
ฟาร์มอู้ได้ยาสวยเชือก
อันนี้ไปไหนวะทางใหม่ไอสัตว์งงเลยกู
งงครับ เปลี่ยนเสื้อมันยังไงวะ มีเทปโอ้เอะอะอ่ะ
อุ้ยลึก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มีขวด สำรวจเอา
ขี้
กลับทางเดิม
พวกทางนี้เรามายังอ่ะ
ก็ทางที่เรามาไม่แกะ
หรอ
ตรงนี้ตัน นี่ไง ลอดกลับไปที่เดิม
หลงครับ
หลงอะครับล่าสุดนะครับ
อ่ะกูรอด
ท่านผู้ชมครับ
ถ้าเป็นเกม Minecraft นะ เราจะขุดขึ้นไปเลยนะครับ
<laughs> นะครับนะครับไม่จำเป็นต้องมาหลงทางนะครับไม่จำเป็นครับ อุดกลับไหมพี่
มองไม่เห็นเลย อืมตกใจชิบหาย
จัด
ทุบบอกกันด้วย กูว่าด้านหน้ามีไอ้คนมีคบเพลิงก็นำหน่อยก็ดี
ทำไหนวะ
ใครอะ
ไม่นะ
เทสเทส
ไอ้อย่ากดคิวสิเพื่อน
อ๋อนี่ทางออกแล้วทางออกแล้วไม่ต้องออกไว้
อันนี้มันอุ้ยเหี้ยหืมไอสัตว์เด้อ ออกมาทำไมล่ะเนี่ย
นั่นเด็กเอาขับ
อ๋ออันนี้อันนี้ถ้ำอยู่ตรงอันนี้เลยฟอก
เลือกกระตุก
มาเอาชุดว่ายน้ำอ่ะแป๊บนึงมันกระค้างไป
สกูเบอร์นี่มันคืออะไรนะมันอะไอชุดดำน้ำนี่มันสกูเบอร์หรือสกูบ้านะ
โอเคเหลือทางอีกทางหนึ่ง กูบ้าปะ
มามา
เดี๋ยวเราจะได้เดินย้อนกลับไปพี่โบ๊ทเชื่อปะ
อืม
เชื่อ
โอเค
อ่าใช่ลงพอลงมานี่แล้วมันจะมีคนป่าใช่ปะ
ด้านขวาไปได้ โอ้
เฮ้ย
หลายอย่างวะ
อันนี้มันเหมือนถ้ำเลื่อยเปล่าวะไอ้เหี้ยงงหมดแล้วเนี่ย
งงดิ เราไม่ได้ไปทางประจำเราไง
เจอหุ่นยนต์ว่ะ
ตรงไหนเลน
ตรงเนี้ย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจหมด
อืม
ตั้งแล้วเนี่ย
นะขอดูตรงนี้ก่อนว่า
เล่น The Forest ในถ้ำเหมือนเล่นเกมผีเลย
มันจะทำ
โอ้ ด้านหน้ามีญาติไม่ได้ต้อนรับมาวะ
เออเฮ้ยทางนี้ทางใหม่อีกอะไอ้เหี้ย
นี่ไง เออ กูว่าใช่ละ คาตาน่านี่แหละ ต้องมีตัวนี้แหละไอ้คาตาน่า
โอ้ไปนึงโอ้
สรุปจะยังไงกันแน่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่รู้เหมือนกันเพน
เดินไปเรื่อยเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งสันนิษฐานนะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง
มาไอ้สัตว์
แต่ก็
ทำไมรู้สึกเหมือนมันเงียบ
พกมาพกพก
ฮะ
เฮลมีเฮลมีช่วยหน่อย
เอ้าหาย
ไอ้ที่เรนตามมาปะเนี่ย นี่นะ
จบ ไปไหนวะ ทางเนี้ย
คาราน่าจะมีสองทางเว้ยถ้าเป็นคาราน่านะ เราไปดูทางให้เล่นกันเลย
ไม่มั่นใจเว้ย ครับ คบเพลิงแป๊บ คบเพลิงต้องมีไม้กับอะไรวะ
มากับผ้า
ไม้กับผ้า
เออ กูก็มีอยู่แล้วนี่หว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะทางนี้มันขึ้นบนว่ะโฟก
ขึ้นบนเหรอ
เดี๋ยวขอลองดูแป๊บ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวเป็น
ๆกูกูอยากรู้
มีอะไรไหม
เอ๊ะเหมือนมันจะมีเป็นอะไรสักอย่าง
เราจะได้ชื่อพาร์ทแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยหนักหนักกว่าเดิมอีกงงกว่าเดิมอีกตอนนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ำใหญ่แน่ๆเลยกูว่า
เฮ้ยเข็มทิศ
เฮ้ยได้เข็มทิศฟรีเฉยเลย
เข็มทิศแผนที่แผนที่ด้วย
ไหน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 
นี่ไง เข็มทิศ แผนที่ ว่าสุดยอดไปเลย
อย่า
ได้ยา
อันนี้เป็นแสดงว่าถ้ำนี้มันต้องเชื่อมไปกับถ้ำคาตาน่าแน่
ไม่รู้ ที่รู้
เนี่ยการสันนิษฐาน
เปิดเอาของก่อน
มันเข็มติดยังไงวะ
เฮ้ย ได้เจอกระป๋องสเปรย์ไว้ เอาไว้พ่นไฟเล่นแล้วกู สนุกกูละ
เนาะเสียงอะไรอะ
หืม ใครพูดเสียงอะไรกูใจคอไม่ดี เตรียมระเบิดขวดให้พร้อม
ว่าระเบิดขวดกูเยอะตอนเนี้ย
เหมือนจะพอจะรู้ว่าด้านหน้ายังมีอะไรเกิดขึ้น พร้อม
กูโฟกัสว่าเราขึ้นไหม
ทางออกแล้วนี่
อืมนี่คือทางออก
ไม่ไม่ขึ้น
จะออกไหม
ลง ลงกลับไป
มันก็ต้องย้อนกลับไปทางนู้น
ช่วยล่ะ
เฮ้ย
อืมอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่บ้างเอ่ยในดิสตอนนี้
อยู่อยู่อยู่
ยัง
อยู่
อยู่
อยู่ดีมีสุขกันนะครับ
ครับ
อยู่อยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย
บิวไม่ได้ออกไปแล้วล่ะ
ฮะ ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
อะไรหรอ
อ๋ออยู่เนี่ยเสียง
เปล่า
บิวกำลัง บิวกำลัง
งง
ไม่บิวกำลังบิวกำลังเล่นเกมอื่นอยู่
ก็งงอะ
ไม่นี่
เลนรีบตามมานะเลนเดี๋ยวกูปล่อยหลงเลยนะมึง
หากว่าเรากำลังสบายจะตกมือพัน
แปะไปไหน
แปะแปะ <chuckles>
อันนี้คือทางที่เรามาที่เราพบตอนแรกแล้วก็ต้องไปอีกทาง
ไม่ทางที่เรามามันอีกทางหนึ่ง อันนี้มันทางแยกอีกทางหนึ่ง เราจะเดินสำรวจให้ครบเลย
เอาเหรอ เอาได้ได้งั้นนำไปเลย
แป๊บ
ทำไมทางเยอะจังวะเนี่ย
เราจะนำ
อ๋อ
อุ้ยแม่ง
อ้าวเหี้ยเจอทางไปต่ออีก
อ้าวไอสัตว์ นำเลยพวก
โอ้มีเชือก ตัน
ฮะ กูเข้ามาเชือกเนี่ยนะ อ๋อมาเอาเก็บมาเก็บรูป
เก็บรูปอ่ะ
ไม่ใช่รูปกูเก็บไปแล้ว
มีแค่เชือกฮะ
ไอ้โฟกตันเหรอ เออตันจริงว่ะไปไปไปย้อนย้อนย้อน
ย้อนกลับ เนี่ยมีทางเนี้ยที่ไปต่อได้
เกียตาละ
คือเดินมาเก็บเชือก
เดินมาเก็บเชือก
ค้างคาว ถ้าปกทั้งตัวจะเป็นไงวะปกข้างบน
ฮะ
มันก็
โควิดแดกสี่สัตว์
<chuckles>
ไอ้เหี้ยทางขวาไป
เฮ้ย
อ้าวมันไม่ได้ตื่นเหรอวะพี่
ได้
หืม
ผมมาทางพี่ก่อนโฟก
ใช่ใช่ใช่
ด้านขวาไปเอาคันนาหน้าปะวะ
มาทางพี่ก่อนดีกว่า น่ากลัวมาทางนี้
ทำไมเราไม่ไปจบด้านขวาก่อนวะ เราค่อยเดินต่อ
ไม่รู้เดินถือ
ลึกว่ะไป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 ขวาเลยไปขวาอย่างนี้ต้องไปขวาแล้ว
ขวดยา
ลึก
เหมือน
ซ้ายมันลึกนะ ไปขวาให้ไวเลย
ไม่รู้ว่ากูเดินถือขวดยาวเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้กูได้ยินเสียงเฮียอะไรไม่รู้ชวนไปขวาเลยดีกว่า
อืม
จะหามากเลยเว้ยไอ้เหี้ยเราวนกลับมาที่เดิมมันเนี่ย
เอาดี
เออวนกลับมาที่เดิม
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเกมได้น้องพี่แล้วเอาแล้ว
หลงหลงแล้วค่ายคาตาน่ามันต้องไปทางไอ้นี่ฟอ
เอาแล้ว
มันต้องไปทางไอ้
เฮ้ยล่วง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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรล่วงอะไรล่วงล่วงไปไหน
เอาไอ้ไอ้โฟกล่วงไอ้โฟกล่วง
พวกอยู่ไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างชื่ออยู่ข้างล่าง
ไหนวะ
เฮลมี
อยู่แล้ว
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงนะ
แล้วมันล่วงไปตรงไหนวะน่ะ
เนี่ยล่วงตรงเนี้ย
อ๋อกูเห็นละ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
สวัสดไปแล้วลูดเชือกวู มึงเคยแบบฟกลูดแล้วตกลง
เดี๋ยวเปิดไฟให้ไปเลย
เออ แล้วล่างยังเคลียร์อยู่
มาแล้ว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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ให้มันลึกยังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เจอที่เก็บของลับว่ะ
พ่อมันไม่ตื้นไงนะพี่
นี่ถ้ำไหนวะเนี่ยลึกชิบหายเลย
เฮ้ยไม่เคยมาถ้ำเนี้ย
เฮ้ย ระเบิด
ลูกธน
อะไรใคร
ู
อ้าว
ละเมอนะ
สนุกละกูลูกธนูอุ้ย
โหระเบิดเพียบเลยเก็บ
โอ้โห กูพูดเลย
ฟาร์ม
บึ้มบึ้มบึ้ม
มีทาสีด้วย มี flare โอ้มีครบเลยมึง
อุ้ยนี่มันห้องเก็บของเลยนี่หว่า
นี่มันห้องเก็บของ
เลนมาเร็วเลน
มีสิ่งที่เราต้องการ มีน้ำ
เลนมาเลนเร็ว กินน้ำก่อนเลยขั้นแรก
ปลาครับของ
อุ้ยทำไมระเบิดมันเป็นอย่างนี้เลยวะ
มึงเคยอันนี้แหละเลนมันเป็นที่มาของคำว่าบึ้มทุก
บึ้มทีหนึ่งตายยกตี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ได้ที่ซ่อม กินพันผ้า
นี่ห้องเก็บของเลยนี่หว่า
ระเบิดซ้อม ของกูเริ่มฟูแล้ว
เฮ้ยธนูเก็บมาหน่อยแล้วกัน
ท่านผู้ชมเฮ้ยขวานใหม่เก็บ
เฮ้ยไหน
ตรงโน้นตรงโน้น
อ๋อขวานดำเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่า ไม่เคยได้นะขวานเนี่ยเอาดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
หลงทางมาเจอของดีว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ๋อนี่
ลูกธนู เอาล่ะสนุกละกูลูกธนูมี
ปิดอย่างเดียวพี่
กู
เอ๊ะ
ออกทางไหน
ชอบระเบิดมากเลยฟอกไอสัตว์
มีใครคิดเหมือนกูไหมว่าถ้าปลาลูกหนึ่งแล้วมันจะมีทางไป
ยาเลน
เฮ้ยเอออันนี้นี่
ต่อไหม พี่โบ๊ทครับ พี่เลนครับ ถอยมาครับ
ทำไมพวกมึงปาไปไหนอะ
ด้านหน้า สิบสองนาฬิกา
เป็นหลบก่อน อ่ะปาเลย เลนถอยหลังมาเลนถอยหลังมาเลนถอยหลังมานี่อีกเลน
เตรียมตัวรับแรงกระแทก แค่ได้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีปะ ถ้ามันมีมันจะขึ้นว่ามันจะมีทางให้ไปต่อ
เปล่าเผื่อมันซ่อน Easter egg อะไรไว้ด้านหลังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด เลนมึงมียาเปล่ายาเยอะเก็บให้หมดเลย
ยาเก็บไปแล้วเก็บมาแล้วเก็บตามทางมาเรียบร้อยแล้ว
น้ำเนิ้มแดกให้หมด
เอ๊ะ ทำไม flare กูมีแค่อันเดียว
กูเลยตอนตอนนี้ของฟูอะไรเนี่ยครับว่าฟู
ฟู กินยาก่อนเลยฟู
มันไม่มีขนมเหรอวะ
ป่ะ เราขึ้นไปเถอะ อ่ะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าทำใกล้บ้านมีที่ฟาร์มของ
แล้วจากนั้นโฟกไปอันนี้กันไหมไปเอาคาตาน่าไหมวันเนี้ยได้นี่นะกู
ได้อยู่แหละ ป่ะ ขึ้นดีกว่า
นี่แปรงทาสีเหรอ่ะ
ทายังเลนกูทาตัวกูแล้วนะ
ใช่
ทาไงอะ
ก็คลิก E ที่แปลง
ผมขึ้นไปแล้วนะ
ลองไปอายุเนิน
เฮ้ยแป๊บนึงนะขอลองจุดสักทีดิ
หมดแล้ววะ อย่าอย่าเลนจุดแล้วมึงต้องเฟียงนะเลนอย่า บึ้มใส่ กูขึ้นเลยครับอันตราย
ยังไงพี่โบ๊ทเรามาเอาระเบิดแล้วเราก็ไปตรงที่มันมีเสียงเมื่อกี้อ่ะเรา
ไปเลยนะไอเลนไอเคียนี่ถือระเบิดไอ <laughs> ไอเคียนี่หาเรื่องหาเรื่องกลายเป็นผีแล้วนะ
นอ
อยู่ตายแล้วไม่นะ
นะบิวบอกเดี๋ยวบิวมาโอ้อะไรเลนอะไรไหนนะฮะ
มืดเหลือเกิน
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวมึงเจอส้มตำครกครึ่งชั่วโมงไอ้สัตว์เดี๋ยวเถอะมึง
อ่ะมันมันตามครึ่งชั่วโมงได้อะบอกกูหน่อยได้ป่ะ
ง่วงไง
หลับไง
อ่ะ จับใน
กูเม่อกูเม่อกูเม่อ เม่อถึงใครก็ไม่รู้
ใครอะ
ไปไปต่อปะผม
ขอโทษ
ไปดิ
อ้าว
ไปต่อปะ
ไปดิ
เฮ้ย
ไปทางไหนอะนำไปดิ
อาวุธเราพร้อมอ่ะเนาะ
ไหนก็มา
ดีครับ คนเล่น TheForest
สวัสดีครับนะครับตอนนี้เรามีคุณอ่า
พูดอะไรครับ เอาละ เอาละ
คุณแอลฮะเขาชื่อคุณแอลนะฮะ
ไม่
เฉียดตกใจหมดไปบอกว่าหาทางขึ้นเถอะจะได้ไปเอาคาตาน่ากัน part นี้
เมื่อกี้เราไปทางไหนวะ
มันต้องขึ้นทางนี้แหละมึงเชื่อกูดิมันต้องขึ้นเลยนะ
ไม่รู้เจ็บตัวอะไรกูรีบปาก่อนเลย
เฮ้ยเลนกูไว้เก็บระเบิดไว้ใช้กำจัดบอสเทเลน
กูจำไม่ได้ทางออกมันอยู่ไหน
นี่ไงมันลงทางขวามันลงมันลงทาง เสือทางซ้ายมันมันมืดว่ะ
เรียกว่าออกได้ออกเลย
เออถ้าหาทางออกเจอออกเลย
ทางนี้ไกลอย่างวะ
เอ๊รู้สึกมันจะมีอะไรแปลกๆนะพวก
ว่างั้นแหละ
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยทำเหี้ยอะไรไรสัส
<laughs>
ไอ้โฟก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีไฟด้วย
เฮ้ย
เออ
ใครได้เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
แฟนนำร่องเลย
เสียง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  ใครมีแฟนสองสามอันอะ เอ้าลืมจุดไอสัตว์เอ้ย
เออ เหมือนกันเลย
ปาแพ้ทะลุจุด
แล้วกู ไม่ได้ไงผมเสียดายไหมล่ะลืมจุด
เจริญ
flare เออทำถูกต้องเลย
ปาเอ้าไม่ใช่กูปาแฟร์แต่ลืมจุด
มีไหมอะ flare กูหมดแล้วอะ มีแต่ระเบิดแล้วตอนเนี้ย
ก็ปาระเบิดไปเลย
ไปเป็นนี้ใหญ่เสียดายของ ทางเดิมบอก
ไม่ ไม่ตายก็หาใหม่
อืม
เฮ้ย
ทางเดิมทางเดิมเพราะตอนนี้เราวนมากลับมาทางเดิมแล้ว
เราจะขึ้น การหลงถ้ำของเรา
เอ้ยเดี๋ยววันนี้พาไปเอาคาตาน่าท่านผู้ชมเรารีบ
แมว ได้มาเนี่ย
อันนี้ป่าวะ
หืม หืม
เอ๊ะเหมือนยิ่งเดินเหมือนแผ่นมันจะมีเสียงแผนที่ยิ่งใหม่นะพวก
ทำไมเรายิ่งเดินมันยิ่งเหมือนโหลดแมปเพิ่มวะ
เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนเหมือนแผนที่จะเริ่มขีดใหม่แล้วนะ
เอ๊ะเดี๋ยว
กระเป๋านะนะ
เอาเอา
เฮ้ยกูตีไฟโดนใครวะขอโทษ กูขอโทษฟอก
ตรงนี้มีน้ำมัน มีแผ่นเสียง แล้วก็ตัน
ตีตีตี
อ่า
เดี๋ยวกูขอขึ้นไปน้ำมัน
อ่า น่า แล้วอะ
เลนตัวนี้มีน้ำมันนะเลน ไปไปกันเถอะไปต่อ
เอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนชิบหาย
เหมือนอันนี้เรายิ่งเดินเหมือนมันยิ่งลงไปป่ะวะฟอก
นั่นแหละดิ หาทางขึ้นไม่เจอ เจอแล้วทางขึ้น ไปแล้วกู
เฮ้ยโฟกลงมาลงมากูก่อน
อ่ะพี่แอล
ครับ
อ้าวมาแล้วเหรอหนูคิดว่าพี่นอนสลบคาคอมแล้วนะ
ยัง
เห็นแสงสว่างลิบลี่
<laughs> พวก
ขึ้น
ลิ
พี่ถพวกพี่
แล้ว
บลีด้วยนะ
ตื่นกันหรือยังเนี่ย
ฮะ
ไม่บิวหมายความว่าพวกพี่เขาอะ
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นนะกำลังขึ้นจากถ้ำละ
เพราะว่าหาทางออกไม่เจอแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปเอาคาตาน่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หลงกว่านี้ก็ไมน์คราฟแล้วแหละ
เดี๋ยวไปเอาคาตาน่าเดี๋ยวไปเอาคาตาน่าเดี๋ยวไปเอาคาตาน่า
มั่นใจอะนะ
เฮ้ยระดับพานป่าแล้ว
ตายคนแรกเหมือนเดิม
ลงได้มีแผนที่ มีแผนที่แล้วนี่พึ่งพึ่ง
โลกอัน
เฮ้ยก็ตายคน
ขึ้นยาก
สดใส
แรก
มีใช้ใช้คอม Windows สิบมั้ง
ผมเนี่ยแหละก็ใช้ Windows สิบกันหมดนะฮะมีไอเลน
ยกเว้น
ไม่หมด
อ๋อ
คนชื่อเลน
ไม่หมดไม่หมด
อ๋อมี มีเลนใช่ไหม โอเค
เป็นในจ็อบเพนอ่ะ ใช่ป่ะ
ไป save
ไม่รู้อย่าไม่บอกผมดิ
พวก
หืม
อย่างนี้ต้อง save
ใช่
อย่างนี้ต้องใส่แบบนะ
แบบนี้ต้องขึ้นมา save อ่ะนะ
save หมดเลยกันพลาดขวานใหม่ได้ขวานใหม่
ใส่
แล้วขวานใหม่เฉย
ครั้งนี้ได้ขวานใหม่
วับ